กลายเป็นประเด็นร้อนที่เจ้าตัวทุกข์ใจหนักมากสำหรับแจ๊ส อดีตมิสทิฟฟานี่เข้าร้องทุกข์กับทนายรณรงค์แก้วเพชรหลังเสริมจมูกคลินิกศัลยกรรมชื่อดังย่านแจ้งวัฒนะแต่กลับเกิดปัญหาแผลติดเชื้อจนทำให้จมูกแหว่งและเน่าแต่คลินิกกลับปัดความรับผิดชอบโดยเจ้าตัวเผยว่าก่อนหน้านี้ได้เข้าปรึกษาทำศัลยกรรมจมูกที่คลินิกดังกล่าวตอนแรกเจ้าตัวจ่ายค่าทำศัลยกรรมเองแต่ทางคลินิกอาสาทำศัลยกรรมให้ฟรีเป็นเคสรีวิวหลังทำศัลยกรรมเสร็จกลับมาพักฟื้นที่บ้านปรากฏว่าจมูกเน่าจนเป็นแผลติดเชื้อจึงติดต่อคลินิกเพื่อแก้ไขโดยการเอาแท่งซิลิโคนออกซึ่งตอนแรกไม่ได้คิดฟ้องร้องแต่ปรากฏว่าคลินิกไม่ได้แสดงความรับผิดชอบใดๆตลอด2 เดือนที่เกิดปัญหาและยืนยันจะใช้หมอของทางคลินิกเท่านั้นซึ่งตนไม่ไว้ใจเพราะหมอคนแรกที่ผ่าตัดให้ตนก็ไม่รู้ชื่อพยายามขอตรวจสอบแล้วแต่ทางคลินิกไม่ยอมหนำซ้ำหลังจากที่จมูกเน่าต้องถอดซิลิโคนออกคนที่ผ่านตัดไม่ใช่หมอแต่กลับเป็นพยาบาลมาทำแทนและหลังแจ๊สออกมาร้องทุกข์ทางคลินิกกลับออกมาต่อว่าต้องการดังใช่ไหมหรือต้องการอะไรกันแน่ทำให้เจ้าตัวทุกข์ใจหนักมากกลายเป็นประเด็นร้อนที่เจ้าตัวทุกข์ใจหนักมากสำหรับแจ๊ส อดีตมิสทิฟฟานี่เข้าร้องทุกข์กับทนายรณรงค์แก้วเพชรหลังเสริมจมูกคลินิกศัลยกรรมชื่อดังย่านแจ้งวัฒนะแต่กลับเกิดปัญหาแผลติดเชื้อจนทำให้จมูกแหว่งและเน่าแต่คลินิกกลับปัดความรับผิดชอบโดยเจ้าตัวเผยว่าก่อนหน้านี้ได้เข้าปรึกษาทำศัลยกรรมจมูกที่คลินิกดังกล่าวตอนแรกเจ้าตัวจ่ายค่าทำศัลยกรรมเองแต่ทางคลินิกอาสาทำศัลยกรรมให้ฟรีเป็นเคสรีวิวหลังทำศัลยกรรมเสร็จกลับมาพักฟื้นที่บ้านปรากฏว่าจมูกเน่าจนเป็นแผลติดเชื้อจึงติดต่อคลินิกเพื่อแก้ไขโดยการเอาแท่งซิลิโคนออกซึ่งตอนแรกไม่ได้คิดฟ้องร้องแต่ปรากฏว่าคลินิกไม่ได้แสดงความรับผิดชอบใดๆตลอด2 เดือนที่เกิดปัญหาและยืนยันจะใช้หมอของทางคลินิกเท่านั้นซึ่งตนไม่ไว้ใจเพราะหมอคนแรกที่ผ่าตัดให้ตนก็ไม่รู้ชื่อพยายามขอตรวจสอบแล้วแต่ทางคลินิกไม่ยอมหนำซ้ำหลังจากที่จมูกเน่าต้องถอดซิลิโคนออกคนที่ผ่านตัดไม่ใช่หมอแต่กลับเป็นพยาบาลมาทำแทนและหลังแจ๊สออกมาร้องทุกข์ทางคลินิกกลับออกมาต่อว่าต้องการดังใช่ไหมหรือต้องการอะไรกันแน่ทำให้เจ้าตัวทุกข์ใจหนักมาก